ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ Desert Safari นี่คือการขี่อูฐครั้งแรกเลยนะเนี่ยในชีวิต นี่ ชื่ออะไร โอ้ย มันสำลอกที่ออกมาเคี้ยวจริงๆด้วยอ่ะ พวกพวกหญ้าข้าวเกรียบอินเดีย นี่คือการล้างจานนะครับ คือการใช้ทรายมาถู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 มหัศจรรย์มาก นี่คือทะเลทรายอินเดีย ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ Desert Safari ซึ่งเมื่อเช้าตื่นเช้ามากตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็มารอคนสักพักหนึ่ง แล้วก็ออกมา เที่ยวทะเลทราย นั่งรถประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง เพื่อออกมานอกเมือง นี่คือทะเลทรายอินเดีย ก็ไม่ได้โหดเหมือนที่ไม่ได้เป็นทะเลทรายแบบ สีแบบนามิเบีย ตอนนี้เขากำลังจะทำกับข้าวให้เรากิน ลืมบอกไปว่าเพื่อนร่วมทัวร์เราครั้งนี้มีทั้งหมดสี่คนมีรวมเราแล้วหนึ่งคน แล้วก็ มีคนนิวซีแลนด์สองคน คนออสเตรเลียหนึ่งคน วันนี้จะไปขี่อูฐ ไป กินข้าวก่อน นี่คือการปิ้งขนมปังด้วยกระทะแบบนี้ เพิ่งรู้มาว่า <coughs> คนอินเดียเขากินนมอูฐกันด้วยนะ นี่ ชื่ออะไร โอ้ย มันสำลอกที่ออกมาเคี้ยวจริงๆด้วยอ่ะ พวกพวกหญ้า ก็คือว่าอูฐอ่ะ มันจะ คืออูฐจะเป็นสัตว์ที่อยู่ใน บริเวณแห้งแล้งใช่ไหมเออเขาก็จะเก็บอาหารนะไว้ที่หนอกข้างหลัง ข้างหลังคือเป็นไขมันเอาไว้ย่อย แล้วก็มีบางส่วน ที่อยู่ที่กระเพาะ แล้วว่างๆก็ <laughs> เอาขึ้นมาเคี้ยวใหม่ นี่เนี่ยที่เคี้ยวอยู่เนี่ยคือ คือพืชหมดเลยนะ คือแบบต้นไม้แถวเนี้ยเขาบอกว่ามันกินกินหญ้ากินต้นไม้กินแถวแถวเนี้ย เดี๋ยวไปขี่อูฐแล้วละ อีกประมาณยี่สิบนาที อืมจ้ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนหลังอูฐแล้ว นี่ อ๋อเดี๋ยวเขาก็จะเดินแบบว่า ผูกเชือก ตรงก้นอูฐไปเรื่อยๆ นี่คือการขี่อูฐครั้งแรกเลยนะเนี่ยในชีวิต รู้งี้จองสี่วันไปเลยดีกว่า นี่จองแค่สองวันเอง คนข้างหลังเราที่เป็นออสเตรเลียเขาจองอยู่ที่นี่ทั้งหมดสี่วันเลยนะ ในแคมป์ ส่วนฝรั่งสามีภรรยาคู่นั้นเขาอยู่แค่ตอนเช้าพรุ่งนี้ ส่วนเราอยู่ถึงตอนเย็นพรุ่งนี้แล้วเราก็จะไปพุชคา เอาจริงๆก็คล้ายๆกันขี่ม้านั่นแหละ แต่มันแบบ มันมันไม่วิ่ง นั่น มาเที่ยวชมกังหันลม โรงแรมบอกว่าที่เมือง Jaisalmer ไฟฟ้าก็มาจาก นี่แหละพลังงานลมซะส่วนใหญ่นะ ก็เลิศเหมือนกันนะ คือแบบว่า มีกังหันแล้วก็สามารถเลี้ยงเมืองได้เกือบทั้งเมืองเลย ก็ประหยัดไฟแบบว่าไม่ต้องผลิตจากเชื้อเพลิงอะไรอย่างนี้ ก็ใช้เป็นลมแทน ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆไปเลย อายุของอูฐก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ที่จมูกมันแบบว่าเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันกินอาหารใช่ไหมแล้วมันก็กระชาก จมูกก็เลยเป็นแบบนั้นเป็นแผล สนุกมากเลย ที่มันสนุกเพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนแล้วลมมันก็แบบกำลังดีอ่ะ ใครที่อยากมาเที่ยวทะเลทรายอินเดียที่ Jaisalmer แล้วมาขี่อูฐแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ก็ตามกันมาได้ ราคาบอกอยู่ในเว็บเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วไม่ต้องจองล่วงหน้าก็ได้ คือมาเดินหาเอาเลยก็ได้ มียังไงก็ยังไงก็ได้มา ยกเว้นช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่ อาจจะต้องลุ้นนิดนึง เพราะว่าคนเยอะ และเขาจะบวกราคาเพิ่มขึ้นวันละ ห้าร้อย รูปีก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ประมาณนั้น ถ้าใครอยากมาก็อาจจะทิ้ง contact ไว้ให้ ทิ้งไว้สองโอ้ย ทิ้งไว้สองที่ แต่ว่าเรามาอีกที่หนึ่ง ตูนมาในราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ รูปี รวมทุกอย่างแล้ว เดินทางอาหารที่พักอู่กิจกรรมตั้งแต่หกโมงครึ่งของวันที่หนึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งของวันรุ่งขึ้นแต่นัดเจอกันตีห้าครึ่งแล้วก็นั่งรถออกมา แล้วก็มากินข้าวอาหารเช้าก็แบบง่ายๆ ก็คือชาขนมปังผลไม้แค่นั้นแหละอย่าไปคาดหวังว่าอาหารจะหรูหราอะไรขนาดนั้น ถ้าต้องการหรูๆก็ ก็ไปโรงแรมใหญ่ๆเขาก็จะจัดให้ เพราะมันจะมีเต็นท์มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะหรูกว่า แต่อันนี้ยังไม่เห็นนะว่าตอนกลางคืนเป็นยังไง ต้องรอดู เพราะแบบเนี้ย packer เข้ามากัน ก็ตามมาตาม backpacker นั่นแหละ ไปแล้ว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  เดิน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 
A few moments later.
ตอนนี้ผ่านมาแล้วสองชั่วโมง มาดูอูฐ ก็ยังไม่ถึงจุดหมาย ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วย ลงจากอูฐแล้วเมื่อยมากไป เราจะไปกินอาหารกลางวันกันตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่า ข้าวเกรียบอินเดีย เขาเรียกเราให้มาดูการ ทำอาหาร What are you doing?
Chapati, Vegetable, chili, chapati, vegetable, food, good food, safari, nice guest, desert safari,
Chapati. Yeah.
Rice,
chips, rice,
rice.
อืม
good menu,
อื ม
very good menu.
มาขอเข้าไปใกล้ๆหน่อย นี่ มีเมนูทอด ทอดอะไรเนี่ย อะไรหออะไรวะ มันฝรั่งกับหอมแดง แล้วก็นี่คือซุป
हल्दी हल्दी।
อาหารกลางวัน มาดูการล้างจานของเขาดีกว่า นี่คือการล้างจานนะครับ คือการใช้ทรายมาถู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  เอาน้ำถูก่อนนิดนึง แล้วก็เอาทรายถู หลังจากที่เรากินกันเสร็จใช่ไหม จานก็จะสกปรกมาก ก็คือแบบเลอะแกงเลอะอะไรเงี้ย วิธีล้างของเขาก็คือ เอาน้ำที่แบบสกปรกนิดนึงอะสกปรกเลยอะน้ำอะมาถูถูถูเพื่อเอาพวกเศษอาหารออก หลังจากนั้นก็ใช้ทรายในการขัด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  ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่น
Wow.
กลิ่นหายไปเลยอะแล้วก็แบบไม่มีมันด้วยไม่มีคราบมันเลยเลยอะ แบบ มหัศจรรย์มาก เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาใช้ทรายล้างจานกันได้ด้วย จริงๆมาถึงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วทำอาหารประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือเที่ยงครึ่ง เสร็จแล้วกินก็ชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วก็นั่งนั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆประมาณสองชั่วโมง ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้ว <laughs> ต้องหลายชั่วโมงหน่อยต่อไปเราจะไปดูดูนก็คือสันทราย เอาจริงมาวันหนึ่งก็ได้มาวันหนึ่งก็พอแบบ เช้าแล้วก็กลางวันพรุ่งนี้กลับแต่ว่าเนี่ย เอาตอนเย็นด้วยไง เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่าจริงๆแล้วการมาทัวร์ทะเลทรายเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวจะรีวิวให้โอ้ย รู้ป่ะวิธีเขาทำลายขยะเขาทำลายกันยังไงพลาสติกเขาขุดหลุมแล้วเขาก็ฝังเลย ยกเว้นขวดน้ำที่เขาเก็บกลับ ไป ตอนนี้เราก็ถึง เนินทรายแล้วนะ คือมันมันจะกว้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าจากที่ผ่านมามันไม่ใช่ทรายละเอียดละเอียดแบบนี้มันเป็นแบบพุ่มไม้ ต้องรอดูกันว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะแบบ สุดลูกหูลูกตาแบบที่นามิเบียไหม อ่ะ วันนี้เราก็มาทัวร์ทะเลทราย แล้วตอนนี้อูฐก็นั่งพัก ทะเลทรายจริงๆมาวันเดียวก็พอ คือเช้าแล้วกลับเย็น หรือว่าถ้าใครอยากนอนค้างก็คือเช้าออกใช่ไหม แล้วก็ค้างหนึ่งวันแล้วเช้าอีกวันหนึ่งกลับเลยก็ก็โอเคนะ ไม่ต้องถึงขั้นอยู่สองวันเหมือนเราหรอก เราว่ามันก็เหมือนเดิมอะแบบว่านั่งอูฐแล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็กินข้าว แค่เนี้ยหมดละ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่นอนของพวกเรา มีผ้าห่มเยอะๆ เพราะว่ากลางคืนมันจะอากาศหนาวมาก ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น มีผ้าห่มเยอะๆ มีเสื่อ แล้วก็ก่อกองไฟตรงกลาง ไปดูใกล้ๆดีกว่า ไม่ได้มีแค่ทีมเราทีมเดียวนะ มี ของคนอื่นอีก ตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้น มีหลายแคมป์ มีหลายแคมป์ เวลามาเที่ยวแบบนี้จะต้องแบบเตรียมพร้อม อย่างเช่นเรื่องของทิชชู่เปียก อาจจะต้องทำใจเรื่องของห้องน้ำ เพราะว่าเขาไม่มีห้องน้ำให้ เขาจะเตือนเลยว่าไม่มีห้องน้ำให้ จะต้องขี้กลางทะเลทราย หลบหลบมุม แล้วเอาทรายกบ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  ฉี่มันก็จะง่ายหน่อย ตั้งใจทำคลิปนี้จริงๆนะเนี่ย ไม่รู้จะออกมาในหน้าตาแบบไหนอะ ขอให้ออกมาปังเธอ ขอให้ออกมาปังเธอ ขอให้ออกมาปัง ตอนนี้เราก็อยู่ ริมกองไฟ ในทะเลทรายทา ไม่ได้อาบน้ำแต่ได้แปรงฟัน แล้ววันนี้เราก็จะนอนกันตรง ทะเลทรายนี่แหละนอนกับทราย โดยที่จะมีเสื่อปูแล้วก็ มีผ้าห่ม
Hari Jabare Balhari Jaware वो वाले जावरे बलहारी जावरे मारो सदगुरु आंगणी आया मेवारी जावरी।